ใต้ฟ้าทั่วแดนไทย ใกล้ไกลสุขเกษมเป็นปี ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ที่ดี กับรายการนี้ สุขภาพดีทั่วไทย ยายา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องป้องค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เจี๊ยบค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่สิ่งดีๆนะคะ ที่วันนี้นะคะมีแต่สิ่งดีๆมาบอกให้กับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้ววันนี้ค่ะต้องบอกนะคะว่าทางรายการเราโชคดีมากๆนะคะ เพราะว่าได้รับเกียรตินะคะจากท่านรองประธานบริษัทสตาร์ซันชายนะคะ
ค่ะ
มาร่วมดำเนินรายการกับเราในครั้งนี้ด้วย และที่สำคัญแน่นอนว่าท่านรองมาเนี่ยต้องมาพร้อมกับสิ่งดีๆแน่นอนเลย
แน่นอนเลยน้องป้อง
วันนี้เอาอะไรมาฝากพวกเราบ้างคะ
คือวันนี้เนี่ยสตาร์ซันชายตอนนี้ได้เปิดตัวสินค้าตัวใหม่อยู่ตัวหนึ่งน้องป้อง
ค่ะ เป็นน้องใหม่ล่าสุดเลย
น้องใหม่ล่าสุด
เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยสวยใสขาวเด้งออร่า ใครมีปัญหาเรื่องสิวสิวยุบ ใครมีปัญหาเรื่องหน้าหมองคล้ำหน้าขาวกระจ่างใส ใครมีปัญหาเรื่องร่องรอยตีนกาที่มันเป็นร่องลึกมันจะตื้นขึ้นใครมีปัญหาเรื่องกระฝ้าจุดด่างดำมันจะจางหายไปภายใน
ค่ะ
15 นาทีจริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะน้องป้องเพราะพี่เทสมาแล้ว
ผลิตภัณฑ์ที่ว่านี้คืออะไรคะอยากรู้แล้วค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือซันมาร์ค
นี่ค่ะ
ซึ่งเป็นแผ่นมาร์ค nano bio cellulose mask
ค่ะ
ผลิตมาจาก Apple Stem Cell
อื ม
ซึ่งตัว Apple Stem Cell ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวพืชนะน้องป้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สินค้าตัวนี้เนี่ยจะไม่มีเคมี
คือ
แล้วเราใช้ไปเนี่ยมันก็ไม่เกิดอาการแพ้ ค่ะ
ใครที่มีอาการแพ้ง่ายก็คือว่าสามารถใช้ซันมาร์คได้
ได้สบายสบายเลยคือได้เกริ่นกับหมอนัทว่าพี่อยากจะทำตัวเครื่องสำอาง
สบายๆเลย
หมอนัทก็เลยบอกว่าพี่เจี๊ยบ ผมมีตัวมาร์กอยู่ตัวหนึ่งดี
ค่ะ
มากๆเดี๋ยวผมจะเอามาแล้วให้พี่ลอง
อืม ค่ะ
พี่เป็นคนชอบลองอยู่แล้วพี่ก็เลยลองทดลองเขาก็เอามาให้พี่ลอง
ค่ะ
แค่แผ่นแรกอ่ะพี่รู้สึกได้เลยอ่ะน้องป้อง
ค่ะ
เนี่ย
ขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะอันนี้นะคะแล้วนี้เราแกะมานะคะ
อ่า
เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกันนะคะอันนี้คือมาร์กนะคะคือซันมาร์กนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ของเรามี3แผ่นนะน้องป้อง
ในนี้เป็น3ชั้นนะคะ
3ชั้น
3ชั้นนะคะ
I can tell that you're a sinner.
ค่ะอันนี้คือแผ่นกลาง
แผ่นกลางเราลองมาเปรียบเทียบกับของแบรนด์ดังๆนะคะ
นี่
I can tell that you're a sinner.
แล้วเวลาเราประกบหน้าเราเนี่ย
ค่ะ
ตัวซันมาร์คของเราเนี่ย
อืม
มันจะแนบกับหน้าเราเนี่ยทุกรูขุมขนมันจะได้รับสารแต่ละตัวที่ดีๆอยู่ในเนี้ยหมดเลยน้องป้อง
โอ้โฮ
ฉะนั้นเวลาเราใช้เนี่ยแค่15นาทีแรกเนี่ย
ค่ะ
เราดึงออกมาเนี่ยมันก็จะเห็นว่าหน้าเราเนี่ยจะผ่องแล้วเด้ง
อืม
แล้วเนียนแล้วใส
โอ้โฮเอาเป็นว่าหลายคนแบบโอ้โฮฟังขนาดนี้แล้วเนี่ยอยากจะรู้แล้วว่าคุณสมบัติเป็นอย่างไรแล้วใช้อย่างไรวิธีการใช้ยากไหมเดี๋ยวเราไปชมนะคะกับวิดีโอชุดนี้กันเลยค่ะ
หลายคนคงเจอกับปัญหาที่แก้ไม่ตกเหล่านี้ ใบหน้าหมองคล้ำ แห้งกร้าน มีริ้วรอย มีจุดด่างดำ มีสิว หลายคนทำหลายวิธีเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว เสียเงิน เสียเวลา จะดีไหมที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆ สักตัวที่ช่วยเรื่องของปัญหาสิว ฝ้า กระ ความหมองคล้ำ จุดด่างดำ และทำให้คุณขาวกระจ่างใส ลดเลือนริ้วรอยได้อย่างจริงจังภายใน 15 นาที ขอเชิญทุกท่านพบกับสินค้าระดับพรีเมียมจากบริษัทสตาร์ซันชาย ซันมาร์คแผ่นมาร์กหน้าที่ช่วยให้คุณขาวกระจ่างใสใน 15 นาที ที่สะดวก ง่าย รวดเร็ว และเป็นตัวช่วยที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปัจจุบัน เพราะด้วยเอกสิทธิ์ในซันมาร์กนั้น มีส่วนประกอบของเซลล์ต้นกำเนิดแอปเปิลหรือแอปเปิลสเต็มเซลล์เป็นแอปเปิลสายพันธุ์พิเศษกว่าแอปเปิลปกติทั่วไป เพราะจากการค้นพบของนักวิทยาศาสตร์พบว่าแอปเปิลสเต็มเซลล์นี้มีสารหล่อเลี้ยงอยู่เยอะมากทำให้แอปเปิลเหี่ยวหรือเน่าเปื่อยช้ากว่าแอปเปิลสายพันธุ์ปกติ พอจับมาทำเป็นส่วนผสมในซันมาร์กจึงเข้าไปบำรุงและฟื้นฟูเซลล์ผิวหนังของเราให้ขาวกระจ่างใส ลดเลือนริ้วรอยร่องลึกให้ตื้นขึ้นจนสังเกตได้ ช่วยผลิตเซลล์ใหม่และทดแทนเซลล์ที่ถูกทำลายในแบบเซลล์ซ่อมเซลล์ ฟื้นฟูและชะลอการเสื่อมของเซลล์ผิวทำให้ผิวหน้าเนียนและตึงกระชับ นุ่มชุ่มชื้นและขาวกระจ่างใสอย่างรู้สึกได้ใน 15 นาทีซึ่งสเต็มเซลล์นี้ได้รับการการันตีด้วยรางวัล European Cosmetic Innovation Prize 2008 ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีที่สุด และนอกจากนี้ซันมาร์กยังมีการใช้งานที่ง่ายสะดวกมากๆ เพราะด้วยเทคโนโลยี Bio Cellulose Mask ช่วยให้ซันมาร์กแนบสนิทกับผิวหน้าด้วยเส้นใยขนาดนาโนที่เล็กกว่า และเก็บน้ำและสารออกฤทธิ์ได้มากกว่ามาร์กทั่วไปถึง 300 เท่า จึงซึมสู่ผิวได้มากกว่า จึงเห็นผลเร็ว เพราะแทรกซึมลงสู่ผิวได้ลึกกว่ามาร์คทั่วไปถึง 53 เท่า จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมาร์กหน้าด้วยซันมาร์กเพียง 15 นาที หน้าถึงขาวกระจ่างใส เด้งชุ่มชื่น ซึ่งถ้าจะเรียกว่าแผ่นมาร์กหน้าชนิดเจลนี้เป็นวิธีที่เลิศและดีที่สุดในตอนนี้ก็คงไม่ผิดทำให้ลืมความยุ่งยากแบบเก่าไปได้เลย ส่วนขั้นตอนในการใช้นั้นก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เพียงไม่กี่ขั้นตอน 15 นาทีเท่านั้น ขั้นตอนแรกนะคะทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาด ดึงแผ่นมาร์กชั้นแรกออกมา ขั้นตอนที่ 2 นำชั้นที่ 2 หรือชั้นกลาง แปะลงบริเวณใบหน้า แล้วจึงค่อยๆลอกแผ่นกระดาษชั้นที่ 3 ออก และใช้ปลายนิ้วค่อยๆกดลงเบาๆ เพื่อเพิ่มความกระชับของแผ่นมาร์กแล้วทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที จึงดึงออกโดยไม่จำเป็นต้องล้างหน้า จะสังเกตเห็นได้เลยค่ะว่าเกาะหน้าดีมาก แปะแล้วแนบสนิทไปกับหน้าทำให้เวลาเรามาร์กหน้า แล้วจะอ่านแมกกาซีน หรือจะคุยโทรศัพท์ไปด้วย ก็ไม่กลัวว่ามาร์กจะหลุด และสารออกฤทธิ์ที่อยู่ในแผ่นมาร์กนี้ มันซึมเข้าสู่หน้าได้ดีและลึก และผลลัพธ์หลังใช้ก็รู้สึกได้ทันทีค่ะ ว่าหน้าใสขึ้น หลังจากมาร์กแล้วรู้สึกสดชื่น หน้าชุ่มชื่นดูกระจ่างใสสุดๆ ซันมาร์ก1กล่องมี 4 ซองใช้ได้ 1 เดือน ราคาปกติกล่องละ 1,560 บาท พิเศษสุดๆ ซื้อซันมาร์ก3กล่อง แถมฟรีทันที 1 กล่องในราคา 4,680 บาทเท่านั้น สินค้าพรีเมียมราคาประหยัด ซื้อก่อนมีสิทธิ์ก่อนสวยก่อนนะคะ
เอาละค่ะนี่ก็ขอบคุณนะคะ VTR ดีๆด้วยนะคะ ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะคะพี่เจี๊ยบค่ะ
ค่ะน้องป้อง
แต่ตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าเราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะคะด้านผลิตภัณฑ์นะคะรวมไปถึงเป็นเภสัชกรนะคะที่จะมาบอกเคล็ดลับนะคะว่าเอ๊ะเพราะอะไรทำไมคุณสมบัติอะไรในตัวซันมาร์กเนี่ยถึงช่วยให้ ผิวพรรณใบหน้าถึงดูดีกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนได้ขนาดนี้นะคะต้อนรับเลยนะคะหมอหนึ่งณัฐธิดานั่นเองค่ะพร้อมกับอาสาสมัครทั้งสองท่านด้วยนะคะสวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ะ
ค่ะนะคะคือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนแน่นอนนะคะว่าสาวๆเนี่ยมีปัญหาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณ
ใช่ค่ะน้องป้องไม่ว่าจะเป็นสิวลดริ้วรอย
นะคะ อ่า
ฝ้ากระจุดด่างดำหรือผิวหน้าเราไม่สม่ำเสมอ
ค่ะ ค่ะ
มีปัญหาเยอะมาก
ใช
ตอน่นี้น่ะเงินเนี่ยจะกวาดไปอยู่ที่คลินิก
นั่นไงหมดคือหาเงินเท่าไหร่หมดไปกับเรื่องความสวยความงามหมดแล้ว
เยอะมาก ใช่ ใช่ค่ะ
แต่จะดีไหมถ้ามีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆโดยที่ไม่ต้อง ใช้เงินเยอะมากมายเลยและที่สำคัญเนี่ยสะดวกรวดเร็วเห็นผลเร็วคุณภาพดีด้วย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะให้วิเคราะห์ก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของอะไรยังไงคะ
อ่า
อันนี้อาสาสมัครเบอร์
ค่ะ
1 นะคะ <laughs> ก็
อ่าค่ะ <laughs>
คือน่าจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับสีผิวที่ไม่
อ่า
อ่าสีผิว
สม่ำเสมอ
อื
ใช่
นะคะ แล้ว
ม
ใช่ค่ะ
ก็ อาจจะมีในเรื่องของรอยหรือว่ารูขุมขนนะคะที่
อืม
ยังไม่ถูกใจนะคะ
อื
แล้วก็เป็นผู้ชาย
ม
แล้วหน้าไม่กระจ่างใสด้วย
นะคะใช
อืม
่
ค่ะ
นะคะ
จริงไหมคะมีปัญหา
จริงครับ
เครียดตอนนี้เครียดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อื
ทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ทำงานเยอะด้วย
ค่ะ
ทำงานออกท่าทางจะทำงาน outdoor เยอะอะไรอย่างเงี้ยโอเค
ค่ะ
ค่ะส่วนอาสาสมัครคนที่2ก็
คุณไม้ ค่ะ
จะมีปัญหาเรื่องสิวนะคะหรือว่า
ปัญหาเรื่องสิว อุดตัน
ความไม่สม่ำเสมอของสีผิวนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะแบบริ้วรอยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทำให้ดูหน้าอาจจะดูเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
นะคะเดี๋ยวเราทำการมาร์กกันเลยนะคะจะดูว่าก่อนแล้วก็หลังเนี่ยนะคะ15
เริ่มเลย
นาทีจะเป็นอย่างไรสดๆกันเลยนะคะ จะบอกว่าระหว่างที่ทิ้งไว้เนี่ยคือลองก้มหน่อยได้ไหมคะ
อ่า
เป็นไงคะก้มหล่นไหมคะ
ไม่หล่นครับ
สะบัด
รู้สึกสะบัดหน่อยสะบัดหน้าหน่อยสะบัดหน้าหน่อย
สะบัดหน้าเลยเนี่ย
เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้าง
<laughs>
คือ
แน่นแน่นมากเลยครับมันแบบ
แน่นมากใช่ไหม
ดูแนบไปกับหน้า
ใช่ครับมันแนบกับหน้า
แนบกับหน้าดีเป็นไงบ้างคะตรงนี้
แนบค่ะ
แนบกับหน้าเลยคือแนบสนิทเลยใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวเราจะมาพูดกันก่อนว่าแล้วความพิเศษของตัวเขาเรียกว่า Bio Cell Rose Mask ที่เป็นลิขสิทธิ์คือเคลมได้ว่าเป็นนาโนเลย
สลดมาร์ก นาโนใช่ค่ะ
มันต่างจากแบบที่พี่เจี๊ยบหยิบเมื่อสักครู่นี้อย่างไร
ตัวนี้นะคะ
ที่เป็นผ้าเนี่ยค่ะมันต่างยังไงฮะที่เป็นเจลแบบเนี้ย
อ่า
Nano Cell Rose Mask แบบเนี้ยค่ะ
ค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือว่ามาสก์ทั่วไปปกติเนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ
โอ้
ตัว Sun Mask เนี่ยจะเป็นนาโนเทคโนโลยีจะมีความเล็กกว่ามาสก์ปกติถึงเป็นร้อยเท่า
อ
ค่ะ
นะคะอันนี้
ืม
ข้อดีอันที่1นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ข้อดีอันที่2ก็คือมีความนุ่มมากนะคะยืดหยุ่นนุ่มคือจะยืดฟิตไปกับพอดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเปลี่ยนอิริยาบถเนี่ยก็เขาเรียกว่าก็ยังเหมือนเดิมทำอะไรก็ได้นะคะไม่เหมือนมาสก์สมัยโบราณแล้วที่ว่าขยับไม่ได้เลยเดี๋ยว
ค่ะ ก้มปุ๊บหล่นแมะเลย
หล่น หรือว่ามาสก์ที่เป็นแบบครีมที่ขยับปุ๊บปูนแตกอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นยิ่งทำให้หน้าเป็นรอยหนักกว่าเดิมอีกนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
อย่างต่อมาก็คือเขาเรียกว่าด้วยความที่มันนุ่มและละเอียดเล็กขนาดนี้เนี่ยมันเลยทำให้ทุกๆรอยทุกๆรูหรือว่าบริเวณที่มีร่องหรือว่าตรงโหนกแก้มหรือบริเวณที่ปกติเวลามาสก์เนี่ยมันจะเข้าไปไม่ถึงนะคะ
ตรงบริเวณโหนกแก้ม
อันนี้มัน จะแนบสนิทไปกับทุกส่วนนะคะเลยทำให้สารเนี่ยกระจายไปอย่างทั่วถึงนะคะก็สุดท้ายเลยก็คือในเรื่องของความสามารถของตัวนาโนเทคโนโลยีตัวนี้เองก็คือมันสามารถเก็บกักแล้วก็ปลดปล่อยได้ดีกว่ามาสก์ปกติถึง50เท่านะคะแล้วก็เขาเรียกว่าป้องกันไม่ให้การระเหยน้ำดีกว่ามาสก์ทั่วไปถึง300เท่า
ค่ะ ค่ะ โอ้โหคือ50เท่านี่คือดีกว่ามาร์กเหมือนมาร์กกระดาษมาร์กทั่วไปเลย
ทั่วไป ใช่แล้วก็คือมาสก์ทั่วไปสังเกตว่าแป๊บเดียวค่ะมันก็แห้งแล้ว
คืออันนี้คือความสามารถคือคุณสมบัติที่ดีนะคะของ BioCell Rose Mask
ใช่ค่ะ
นั่นเองนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นระดับนาโนเลยคือเล็กมากคือคุณสามารถมาร์กได้ทุกที่ทุกเวลาจะขับรถจะเดินทางไปไหนไม่จำเป็นต้องก่อนนอนเพราะบางทีก่อนนอนอาจจะไม่สะดวก
ใช่ค่ะ
ก็คือได้ตลอดทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะ
อ่า
ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะขออนุญาตให้สองคนนี้เขาได้พักก่อนเพราะว่าต้อง15นาทีนะคะและเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูว่าพอเปิดไปแล้วเนี่ยนะคะน่าจะใสกิ๊กขนาดไหนนะคะแล้วคุณสมบัติของซันมาร์กเนี่ยช่วยในเรื่องของอะไรทำไมถึงได้ขาวใสเนียนเด้งได้ขนาดนี้นะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
กับรายการนี้ สุขภาพดีทั่วไทย ใต้ฟ้าทั่วแดนไทย ใกล้ไกลสุขเกษมเป็นปี
เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ เช่นเคยค่ะ หลายคนอยากจะรู้แล้วนะคะว่าส่วนประกอบอะไรสำคัญของตัวซันมาร์กเนี่ยนะคะ ที่เราเรียกได้ว่าเป็นเอกสิทธิ์สุดลับเฉพาะเลยของ Star Sunshine เลยก็ว่าได้นะคะ ที่ทำให้สาวๆหลายคนเนี่ยประทับใจร้อยทั้งร้อยเลยค่ะ ขาวใสเนียนเด้งกระชับ ร่องรอยริ้วรอยอะไรต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นมาก สิวฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยเพราะอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวยังคงอยู่กับหมอหนึ่งเช่นเคย
ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะอะไรยังไงคะด้วยส่วนประกอบหลักๆของซันมาร์กนี่คืออะไรยังไงคะ
เมื่อกี้เนี่ยที่เราพูดก็คือเฉพาะนวัตกรรมเดียวคือนาโนเทคโนโลยีนะคะก็คือตัวมาสใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าอีกสุดยอดนวัตกรรมหนึ่งนะคะก็คือตัว Apple Stem Cell ค่ะเรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมที่ใหม่มากสำหรับวงการเครื่องสำอางนะคะในปัจจุบันนี้กำลังบูมมากนะคะจุดเริ่มต้นมาจากคนสวิตนะคะเขาพบ
ตอนนี้กำลังดังมากสเต็มเซลล์ ค่ะ
Apple ในป่าชนิดหนึ่งนะคะที่ตกพื้นแล้วไม่เหี่ยว
อ
ก็เลยมีนักวิทยาศาสตร์นะคะนำไปวิเคราะห์ค่ะจนพบว่ามันมีสารที่ช่วยหล่อเลี้ยงในเรื่องของสเต็มเซลล์นะคะแล้วก็สกัดเอาตัวสเต็มเซลล์ออกมาใช้ค่ะพอเอามาใช้เสร็จแล้วเนี่ยมีการศึกษาลงลึกไปเลยนะคะจนถึงขั้นเขาใช้เครื่องที่ปกติเขาไว้เหมือนกับเป็นอัลตราซาวด์ที่เอาไว้วัดเรดาร์ใต้น้ำอย่างนั้นดูความลึกอะค่ะเขามาใช้กับผิวหน้าเลยว่าถ้าตอนที่ก่อนใช้ผิวมีร่องลึกระดับไหนใช้ไปแล้วต่อเนื่องสัปดาห์ที่
ืม
1 2 3 4 รอยลึกนั้นตื้นขึ้นชัดเจนนะคะมีการวิเคราะห์ระดับที่เขาเรียกว่าเป็นระบบวิทยาศาสตร์มีการวิเคราะห์ทางการแพทย์เลยนะคะพบว่าผิวเนี่ยตื้นขึ้นลดริ้วรอยได้ชัดเจนเป็นเพราะว่าตัวสเต็มเซลล์เนี่ยมีความสามารถนะคะที่เรียกว่าถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือตัวสเต็มเซลล์เหมือนกับเซลล์ต้นกำเนิดอะค่ะก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าเซลล์ซ่อมเซลล์นะคะ
ค่ะ
ตัวเซลล์ของสเต็มเซลล์ในตัวซันมาร์กเนี่ยมาพอมาเจอผิวของคนเรานะคะก็จะพบว่าอ๋อเซลล์ผิวเราเนี่ยตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงต้องการเพิ่มเติมก็จะมาปรับสมดุลนะคะโดยการเติมเซลล์เข้าไปในบริเวณที่ขาด เลยทำให้ผิวเราดูเต็มมากขึ้นคนที่มีปัญหาเรื่องผิวนะคะมีเรื่องริ้วรอยหรือเป็นแผลกำลังเป็นจุดด่างดำหรือเป็นฝ้ากระเนี่ยก็จะค่อยๆได้รับการซ่อมแซมจากสเต็มเซลล์นี่เองค่ะเป็นเทคโนโลยีหลักซึ่งทั่วโลกนะคะให้การยอมรับในเรื่องของสเต็มเซลล์ค่ะ
และเห็นบอกว่านอกจากจะเป็นเรื่องของสเต็มเซลล์แล้วเนี่ย มันเป็นสูตรลับเฉพาะที่เราคิดมาแล้วเนี่ยทดลองแล้วทดลองอีกเนี่ยนะคะก็คือรวมกันแล้วเนี่ยคือนอกจากจะมีสเต็มเซลล์แล้วมีส่วนประกอบอื่นๆอีก
ใช่ค่ะ คือมันจุดเริ่มต้นมาใช้ตั้งแต่เขามาปลูกพวกอวัยวะที่เสียหายในร่างกายที่ไม่สามารถทำได้พอมันมากลายเป็นเครื่องสำอางมันก็ช่วยเรื่องซ่อมแซมผิวใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่เท่านี้มันยังไม่พอสำหรับผิว
อา
มันยังต้องมีในเรื่องของอย่างแรกเลยก็ช่วยในเรื่องของทำให้ผิวดูกระจ่างใส
อา
นะคะมันก็จะต้องมีสารที่ช่วยผลัดเซลล์ผิว
ค่ะ
ค่ะ
ในซันมาร์กเนี่ยจะมีตัว BHA นะคะเป็นกรดผลไม้อ่อนๆค่ะช่วยผลัด
อื ม
อืม
เซลล์ผิวนะคะแล้วก็ละลายพวกสิวอักเสบได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นพวกสิวอักเสบจุดด่างดำมันจะโดนค่อยๆโดนผลัดออก
อืม
แต่ไม่ได้แบบไม่ได้ผัดแรง
ไป ใช่
มากใช่
อ้อ
ค่ะเพราะว่ามีสเต็มเซลล์อยู่
ไหมคะ ค่อยๆผัดออก
เพราะมันจะมีพอผลัดออกใช่ไหมคะก็มีสเต็มเซลล์มาซ่อมสร้างให้
อ
อื
มันก็
ืม
ม
จะไม่ว่าสภาวะผิวแบบไหนมันจะช่วยได้นะคะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ต่อมาก็คือมีสารที่ดังอีกตัวหนึ่งก็คือตัว hyaluronic acid ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าไฮยานะคะ
อืม
อืม
เครื่องสำอางเกือบทุกยี่ห้อที่เป็นของต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนิยมมากในการใช้
โอ้ชอบใช้มาก
เพราะว่ามันช่วยทำให้พอมันซึมผ่านเข้าผิวไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ผิวเนี่ยอุ้มน้ำทันที
อื
นะคะมันอยู่ตรงใต้ชั้นผิวหนังเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ใช่ซันมาร์กเนี่ยยี่ห้ออื่นอาจจะทำไม่ได้ด้วยนะคะเพราะมันจะต้องใช้เทคโนโลยีระดับนาโนในการดัน
ม อืม
hyaluronic acid เข้าไปในผิวหนัง
ค่ะ
เออ
พอเข้าไปแล้วเนี่ยผิวก็จะอุ้มน้ำทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้แล้วจะเห็นผลทันทีในเรื่องนี้เลย
มิน่าว่าทำไมแค่ครั้งแรก
ก็เห็นผล
เราก็สัมผัสได้ว่าหน้าเรานุ่ม
นุ่ม อืม
ชุ่มชื้น
ใช่
อืม
แล้วเดี๋ยวดูน้องสองท่านนี้
อา
ค่ะแล้วก็ยังมีอีกนะคะมีสารสกัดจากชะเอมเทศนะคะลดการอักเสบอาการแพ้ด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีสารสกัดจากแบคทีเรียทะเลน้ำลึกนะคะช่วยในเรื่องกระตุ้นคอลลาเจนให้เกิดขึ้นมาเรื่อยๆอีกเพราะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
ฉะนั้นรวมประสิทธิภาพได้4อย่างเลยหลักๆนะคะก็คือทำให้ผิวกระจ่างใสเด้ง
อืม ค่ะ
ค่ะทำให้ขาวขึ้นนะคะ
อืม
อืม
ลดอาการสิวอักเสบแพ้นะคะสุดท้ายก็คือลดริ้วรอยค่ะ
อื้อฮือ
ที่สำคัญน้องป้องมันมีการกระตุ้นสร้างคอลลาเจนทำไมพอเรามาร์กไปเนี่ยผิวเรามันเด้ง
ค่ะ อา
เออเราสังเกตดูว่าเออทำไมผิวเราก่อนจะมาร์กมันแห้ง
เออใช่
พอมาร์กเสร็จแล้วหน้ามันจะเด้งชุ่มชื่น
เออ เออ
แสดงว่ามันมีการกระตุ้นคอลลาเจนบนใบหน้าเราด้วย
นี่ไงและที่สำคัญบอกว่าอย่างสเต็มเซลล์เองก็ได้รับรางวัลด้วยมีรางวัลการันตีด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะก็ได้รับรางวัลจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะว่าเป็น
นะคะ
Innovative นะคะเป็นเครื่องสำอางที่ Innovative ที่สุดค่ะในช่วงปี 2008 ค่ะ
อืมค่ะ
นี่ไง รางวัลการันตีก็มีคนที่ใช้แล้วแบบเห็นผลเนี่ยที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆก็โอ้โฮเยอะเลยอย่างคุณเจี๊ยบเองก็เห็นผล
ค่ะ โอ้ใช้มาหลายเดือนมากมันได้ข้อเปรียบเทียบที่แตกต่างกันเยอะมากน้องป้อง
อืม
อย่างเหมือนที่พี่ใช้อยู่อย่างแบรนด์ดังชิ้นหนึ่งก็ประมาณ400-800 บาท
1ชิ้นคือ1แผ่น1 ซองแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราใช้แค่15นาทีเองเราก็ทิ้งละ
โอ้โฮ อื้อฮือ
อ่า แต่ผลลัพธ์ที่ได้นะมันไม่ใช่ไง
มันไม่เห็นผลการเปลี่ยนแปลง
ใช่ แล้วเราเดินไปไหนมาไหนเราทำอะไรก็ไม่ได้เราต้องนอนอย่างเดียว
อืม อา
อันนี้ข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ข้อที่สองพอมาร์กเสร็จแล้วเราถอดออก15นาทีถอดออก
ค่ะ
หน้าเราจะแห้งจะกร้าน
อืม
มันไม่ชุ่มชื้นเวลาเราจับเนี่ยเรารู้เลยว่ามันไม่ใช่บางยี่ห้อนะน้องป้องมันแรงมาก
อืม อืม
ผัดเซลล์ผิวพี่แบบหน้าเป็นขุย
โอ้โฮ เหมือนกับออกฤทธิ์แรงอย่าใส่สารแบบแรงไปเลย
ใช่ ใช่ใช่
เว้น
แต่ของเราเนี่ยเวลาพอเรามาร์กไป15นาทีเนี่ยสิ่งที่ได้ก่อนนะ
ค่ะ
หนึ่งเราเอามือจับนวดหน้าเราเนี่ยเราจะรู้เลยว่าหน้าเราจะนุ่ม
อา
แล้วนิ่มมากเลยไม่แห้งไม่กร้านนะข้อที่สองก็คือหน้าเราเนี่ยเด้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
เออมันเห็นชัดเจนมากว่าหน้าเราเนี่ยใสเด้ง
อืม ค่ะ
อายุ 40กว่าอย่างเงี้ยได้อย่างนี้ก็โอเคแล้วนะ
อืม โอเคเลยคือ
<laughs> ใช่
เรียกได้ว่าคือสุดยอดเลยจริง
เพราะว่าก่อนจะจำหน่ายเนี่ย test อยู่หลายเดือนมากนะหมอหนึ่ง
ๆค่ะ
ใช่ค่ะ
หลายเดือนมากแล้วก็ให้ประธานได้
อืม
test ด้วย
เป็นยังไงบ้างคะ
มันเปลี่ยนอ่ะปกติเขาเป็นคนผิวคล้ำอยู่แล้วนะพอมาร์กปุ๊บเนี่ยหน้าเขาใสเลยอ่ะ
อา คือว่าขาวใสเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ แกยังบอกเอ้ยทำไมหน้าแกนิ่ม
<laughs>
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวลองมาดูอาสาสมัครของเราทั้งสองท่านนะคุณจิวกับคุณไม้นะคะ เป็นไงบ้างคะถามความรู้สึกก่อนเลยคุณจิวก่อนเลยรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
มันชุ่มๆหน้านิดนึงครับ
เรา
ตบเอามือตบเอามือตบตบหน่อยนวดหน้าหน่อยเหมือนทำ
ลอง หน้านิ่มไหม
มันนิ่มมากครับ
เป็นไงบ้างคะ
มันนิ่มกว่าเดิมนะครับ
มันนิ่มกว่าเดิม
ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบดูแลผิวหน้าอะไรมากอยู่แล้ว
อา
เพราะหน้าจิวเขาจะผิวไม่สม่ำเสมอไง
ค่ะ
มันจะชัดเจนมากเลย
ค่ะแต่ตอนนี้คือที่เห็นชัดนะคะคือมันจะมี
ดูขาวขึ้นเลย
ใช่คือ
นั่นน่ะเราจะมีรอยอยู่
เห็นไหม
เออ
เห็นดูรอยเห็นรอยไหมคะรอยตรงนี้กับตรงนี้นะคะจะเห็นรอยมาร์กเลยนะคะแล้วรูขุมขนคือตรงนี้เนี่ยกระชับมากกับตรงนี้เนี่ยคือเราจะเห็นเป็นรูขุมขนเนี่ยตรงเนี้ยรูขุมขนเขาจะกระชับขึ้นอันนี้เป็นแค่ครั้งแรกคือจริงๆเรายังไม่ได้ถึง
เออ
ใช่
10 นาทีด้วยซ้ำไปนะคะคือเอาแต่ในรายการ
แต่เรามาร์คให้ดูว่า แผ่นมาร์คของเราเนี่ยมันแนบสนิทกับหน้าเราเลย
ค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณไมค์
อย่างเหมือนของน้องไมค์เมื่อ
อา
ช่วงแรกก็หน้าจะแห้ง
อา
ก่อนจะมาร์คหน้าเขาจะแห้ง
หน้าแห้งใช่
จะมีปัญหาหน้าแห้ง
ใช่ค่ะ
ไหมคะ
มากอันนี้ดูในกล้องเนี่ยจะเห็นเลยว่าหน้าวาวเหมือนแบบสาวเกาหลีที่แบบสุขภาพดี
ใช่ค่ะ
ดูแบบโกลว์แบบเหมือนสาวเกาหลีเลยความรู้สึกเป็นไงบ้างคะตอนนี้
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็รู้สึกแบบนิ่มๆแล้วสดชื่นดีขึ้นนะคะ
ดูสดชื่นนิ่มๆเลยใช่ไหมคะ
เออ ไม่แห้งกร้าน
ไม่แห้งกร้านโอ้โหคือจริงๆเนี่ยคือแบบพอดึงออกปุ๊บมันเห็นชัดเลยนะพี่เจี๊ยบนะเห็นชัดเลยจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ <laughs> มันจะมีรอยนะ
มีเห็นรอยเลยเพราะ
รอยที่ไม่ได้แปะ
ว่าเรามาร์กไปไม่ได้ถึงตรงนี้ไงคะแล้วเห็นรอยชัดเลยนะคะหมอหนึ่งว่าไงบ้างคะ
ใช่
ถ้าดูนะคะก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะว่าตัว BHA นะคะแล้วก็ตัว Stem Cell เนี่ยมันออกฤทธิ์เต็มที่นะคะแป๊บเดียวจริงๆไม่ถึง15นาทีด้วย
ค่ะ
ใช่ของเราเรายังไม่ถึง
ซ้ำนะคะ ยิ่งคุณหมายจะชัดเจนเลยคือแต่งหน้าเนี่ยจะแต่งหน้าได้ง่ายขึ้นมากด้วย
แต่งหน้าติดแล้วเนียนเรียบ
ใช
ใช่
่ใช่
เนียนเลยอะ
มาร์กก่อนแต่งหน้าเนาะ
ใช้เครื่องสำอาง ใช
ดูท่าทางแบบถ้าแต่งหน้านั้นเนียนกริบเลยอะ
่
ใช่
แล้วคุณสมบัติดีขนาดนี้พูดถึงเรื่องของราคานิดนึงค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
ราคาก็สุดประหยัดมากๆน้องป้องและทุกคนสามารถจับต้องเป็นเจ้าของได้ไม่ว่าทั้งผู้ชายหรือผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะเป็นนักศึกษาวัยรุ่นใช้ได้หมด
ค่ะ
ผู้ที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย
อืม
ตีนกา
ค่ะ
เป็นสิวอุดตัน
ค่ะ
หน้าไม่ขาวไม่กระจ่างใส
อืม
ผิวไม่สม่ำเสมอสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยแหละบอกง่ายๆเลย
ค่ะ อืม
แล้วราคาของเราก็ประหยัดมากคือ1กล่องเนี่ยมี 4แผ่น
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถใช้ได้1เดือนอาทิตย์ละ1แผ่น1แผ่นก็คือ4อาทิตย์
ค่ะ
ในราคาแค่ 1,560 บาท
นี่คือสินค้าระดับเกรดพรีเมียมระดับ counter brand แต่1กล่องเพียง 1,560 บาท
560 บาทถ้าเราหาร1เดือนนะน้องป้องแค่วันละ
โอ้ตกไปเท่าไหร่เองวันละเท่าไหร่เอง
5-60 บาท
โอ้
ใช่ไหมคะ
คุ้มมาก
ประหยัดมากๆใช่วันนี้มีโปรโมชั่นก็คือว่าซื้อ3กล่องในราคา
แต่มีโปรโมชั่นอีก
4,680 บาท
ค่ะ
เราก็จะแถมให้ท่านอีก1กล่อง
โอ้โหคุ้มมากเรียกได้ว่า
เท่ากับว่า
คือจ่ายเงินเนี่ยเพียงแค่3 กล่องแต่ว่าได้ซันมาร์กไปถึง 4กล่องเลยทีเดียว
3 กล่อง 4 กล่อง ใช่ค่ะซื้อ3แถม1พูดง่ายๆใช่ค่ะ
ใช้ได้นานถึง4เดือนเลยจ่ายเงินไปแค่ 4,000 กว่าบาทซึ่งจริงๆแล้วปกติเนี่ยถ้าใครทราบเรทราคาทั่วไปของตัวมาร์กเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
4,000 กว่าบาทจริงๆแค่เท่านี้เอง
ใช่ค่ะ
คือคุ้มจริงๆสุดท้ายนี้ให้ฝากอะไรนิดนึงนะทิ้งท้ายไว้หน่อยนะคะหมอหนึ่งเชิญเลยค่ะ
ซันมาร์กนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะของวงการเครื่องสำอางเมืองไทยเลยค่ะ มีทั้งตัวมาร์กเองที่เป็นนาโนเทคโนโลยีนะคะแล้วก็สารสำคัญก็จะเป็น Apple Stem Cell ค่ะที่ช่วยบำรุงผิวได้ลึกถึงระดับเซลล์นะคะเป็นลักษณะเซลล์ซ่อมเซลล์ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าใครมีปัญหาด้านไหนนะคะตัวซันมาร์กเนี่ยสามารถช่วยได้นะคะ 4 in 1 เลยค่ะ
ค่ะคุณเจี๊ยบค่ะเชิญค่ะ
ก็อยากจะฝากบอกนิดนึงว่าตัว Sun Mask เนี่ยเป็น นาโนเราสามารถเคลมได้เลยว่าเป็น nano bio cellulose mask
ค่ะ
ซึ่ง คุณประโยชน์ของมันหรือประสิทธิภาพของมันเทียบเท่ากับแบรนด์ดังๆทั่วโลกได้เลยนะคะแต่ว่าราคาเนี่ยสุดประหยัดมากๆเลยของเราเนี่ยเพราะว่าสตาร์ซันชายคำหนึ่งก็คือว่าของดีราคาประหยัด
อืม อืม
เราก็อยากให้ ท่านผู้ชมทุกท่านได้มีสุขภาพที่แข็งแรงโดยการทานอาหารเสริมของเรา แล้วก็ข้อที่2ก็คือตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ในเรื่องของเกี่ยวกับตัวมาร์กหน้า
ค่ะ
ก็จะทำให้ผู้ชมทุกท่านได้มีผิวพรรณหน้าตาสดใส
นี่
โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งศัลยกรรมมากมายนะคะ
นะคะนะฝากเรื่องราวดีๆไว้นะคะเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคือเจอกับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณเยอะมากนะคะบางคนเนี่ยหมดเงินก็เยอะเจ็บตัวก็เยอะสุดท้ายแล้วก็กลับมาสู่สภาวะเดิมคือหาทุกวิถีทางแล้วคือไม่หายสักทีเอาเป็นว่าให้ซันมาร์กเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสุดท้ายและเป็นคำตอบสุดท้ายของคุณแล้วกันนะคะเรียกได้ว่าวันนี้นะคะคือเต็มอิ่มมากๆเลยจริงๆนะคะอันนี้ก็ได้ทั้งนะสุขภาพความสวยความงามนะกลับไปด้วยนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับหมอหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็อาสาสมัครทั้งสองท่านด้วยนะคะขอบพระคุณมากเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านรองด้วย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
เอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะเราต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ใต้ฟ้าทั่วแดนไทย ใกล้ไกลสุขเกษมเป็นปี ได้รู้ จากผลิตภัณฑ์ที่ดี กับรายการนี้ สุขภาพดีทั่วไทย ยา